นี่ครับ ก่อนฉีดวัคซีนครับ ก่อนฉีดวัคซีนเธอก็สนุกสนานมาก
ปีนปีนปีนห้ามนอนนะห้ามนอนนะ ห้ามนอนห้ามนอน ปีนปีนปีนห้ามนอนนะห้ามนอน ห้ามหัวเราะด้วยห้ามหัวเราะ ห้ามหัวเราะนะ หลับตาด้วยหลับตาปิ๊งปิ๊งด้วยทำตาปิ๊งปิ๊งด้วยหลับตา หลับตา ห้ามนอนสิห้ามนอนห้ามนอนห้ามนอนไม่ได้ห้ามนอน <laughs> ป้าบอกให้ห้ามนะห้าม
บ่อดำมากเลยลูก
ไม่ให้นอนไม่ให้นอน ไม่ให้กระโดดไม่ให้กระโดดไม่ให้กระโดดนะไม่ให้กระโดด
ทุกอย่างครับ
ห้ามใส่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 นะห้ามใส่นะ ห้ามใส่ไม่ได้ห้ามใส่ ห้ามใส่นะห้ามใส่นะ ห้ามใส่ห้ามใส่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ประตูห้ามเปิดนะประตูอ่ะประตูห้ามเปิดนะ
เดี๋ยวก็ฉีดยาน้องนี่แหละ